สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสภาพทั้งสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงสเวตเตอร์นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวม งานญี่ปุ่นงานเมกานะคะล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่าประมาณการ ห้าสิบสี่ บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงเราขออนุญาตคืนกำไรให้ลูกค้าจากวันที่สามที่สดใสวันอังคารที่สดใสขออนุญาต Facebook เปิดโลกให้เราทีนะคะลูกค้าจ๋าโลกเปิด
ค่ะ
Facebook เปิดตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะลูกค้าจ๋าคืนกำไรให้ลูกค้าพ่อค้าสำหรับที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเดือนตุลานะลูกค้าจ๋าจากปกติราคา หกพันห้าร้อย บาทลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ โปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ จ่ายยอด หกพันห้าร้อย บาทได้เลยทันทีสองกระสอบ จ่ายยอด หกพันห้าร้อย บาทได้เลยทันที เก้าสิบ กิโล โปรหนึ่งแถมหนึ่งเยอะๆจ้า
อ้าว
โปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะลูกค้าจากโปรยั่วๆนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรามีกองแตกค่ะ
อ่าเราคือเราไม่หยุดเลย
ไลฟ์นี้ใช่ไลฟ์ไลฟ์นี้เรามีกองแตกนะคะ ลูกค้าจ๋าอีกสักหน่อยเราจะเปิดอันวงได้แล้วเด้นี่ เราจะเปิดคณะได้แล้วนะ
วงได้แล้ว เปิดคอนเสิร์ตได้แล้ว
อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีนะคะ ลูกค้าจ๋าช่วงสายนะคะ ของวันอังคารหรือเปล่าวันอังคารนะ
วันอังคารค่ะโอ้แต่ละคน
อ่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงสเวตเตอร์ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ เหมาะมากกับสภาพอากาศตอนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นภาคไหนภาคใต้ก็ได้อีสานก็ดี เหนือก็ดีค่ะ ลูกค้าจ๋าจะใส่นอนก็ได้จะใส่เที่ยวก็ดีนะคะสำหรับกางเกงสเวตเตอร์ของเรานะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆค่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นนะคืนกำไรให้พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคลูกค้าจ๋าสิบรายการนะลูกค้าจ๋าสิบรายการสามารถเลือกซื้อได้โปรหนึ่งแถมหนึ่งโปรหนึ่งแถมหนึ่งโปรหนึ่งแถมหนึ่งต้อนรับเดือนตุลาจ้า
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะ หกพันห้าร้อย บาทโอนมาได้เลยทันทีสองกระสอบไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีสิบรายการนะคะลูกค้าจ๋าเช็คด่วนๆโปรของเราค่ะลูกค้าจ๋าสิบรายการนะลูกค้าจ๋าโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขานะคะ เราประมาณการ ห้าสิบเจ็ด บาท ลูกค้าจ๋าได้ จี ยู ได้แชมเปี้ยน ได้ลี ได้ เอช แอนด์ เอ็ม เรื่องแบรนด์ยี่ห้อนะคะ ลูกค้าจ๋ามีค้าอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าค่ะค่ะเขามาเลยนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราเจอเยอะๆนิดนึงก็จะเป็นของ
ค่ะ
Uniqlo
จ้า
นะลูกค้าจ๋า Uniqlo ไปต่อค่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo ไปต่อนะลูกค้าจ๋า Uniqlo Forever ยี่สิบเอ็ด ลูกค้าจ๋าสวยเลย เป็นเนื้อผ้าสวยเตอร์ค่ะจำบ้างไหมค่ะจำบ้างค่ะลูกค้าจ๋าค่ะค่ะมานะลูกค้าจ๋าแต่ยังไงก็คุ้มค่ะ
ค่ะ จ้า
คืนกำไรจริงๆ
ค่ะ
บริษัทบัคใจดีมากค่ะลูกค้าจ๋าเหมือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่แล
อันเดียวกันกับห้าสิบเปอร์เซ็นต์
้ว
แต่ว่าเราคุ้มนะลูกค้าจ๋าซื้อหนึ่งจ่ายยอดหกห้านะลูกค้าจ๋าจ่ายยอด
ค่ะ ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาทนะคะได้เลยทันทีสองกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าได้เลยทันทีน้ำหนักเก้าสิบกิโลค่ะคุ้มมา
คุ้มค่ะ
ก ต้นทุนต่อชิ้นนะจากปกตินะคะลูกค้าจ๋าห้าสิบสี่บาทนะน่าจะลดเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านนะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มเรียกได้ว่าคืนกำไรให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่เป็นสมาชิกกับบัคเรา ลูกค้าจ๋าหลากหลายรายการนะคะ ไม่ใช่มีแค่กางเกงสเวตเตอร์อย่างเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าสิบรายการที่จัดโปรของเดือนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้เลย ลูกค้าจ๋าสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ทางบริษัทบัคจัดโปรได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
หลากหลายรายการนะคะสิบรายการนุ้ยคุ้มอ่ะลูกค้าซื้อสิบรายการเลยก็ได้นะ
คุ้มมาก ได้ค่ะ
คุ้มจริงๆ ลูกค้าจ๋าโปรหนึ่งแถมหนึ่งยั่วๆนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าล่าสุดแบรนด์คือเยอะมาก
เยอะจริงค่ะ
Uniqlo จี ยู คือมาแบบรัวๆกันจู่ๆกันเลยนะคะไปต่อที่
ค่ะ
จี ยู ค่ะอ่าลูกค้าจ๋าสุดโค้งเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์นะลูกค้าจ๋าใส่ออกกำลังกายใส่ทำไร่ทำสวนหรือจะใส่สบายสบายได้หมดนะลูกค้าจ๋าใส่กันแดดกันลมกันหนาวได้หมดนะลูกค้าจ๋าวันนี้คืนกำไรจริงๆวันที่สาม
จ้า ค่ะ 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 พี่แอ ล
นะลูกค้าจ๋าวันที่สามที่สดใสนะขออนุญาตคืนกำไรให้พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคแต่อยากได้ในราคา
ค่ะ ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาทหรือว่าจะเป็นโปรของเดือนตุลาเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋ากติกาง่ายนิดเดียวนะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าซื้อประมาณสี่กระสอบนะลูกค้าจ๋าซื้อสี่แถมสี่ซื้อสิบแถมสิบ
ค่ะ อ่า
ซื้อยี่สิบแถมยี่สิบซื้อแปดสิบแถมแปดสิบซื้อสองร้อยกระสอบแถมสองร้อยกระสอบนะลูกค้าจ๋าแล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยนะคะ
จ้า จ้า ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าเป็นแล้วเป็นเลยนะ
ค่ะ
ไม่มีวันหมดอายุนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจสามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้ รับเป็นกระสอบนี้ได้เลยค่ะ หรือสายลุ้นค่ะ ลูกค้าจ๋าเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะ ราคาเท่ากันน้ำหนัก สี่สิบห้า โลเท่ากันนะคะ สมาชิกบัคของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้า
จ้าค่ะซื้อหนึ่ง
แถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่ง
แถมหนึ่
ซื้อหนึ่ง
ง แถมไปเลยค่ะหนึ่ง
ซื้อหนึ่งหนึ่ง
แถมหนึ่งหนึ่งลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ่ายยอด หกพันห้าร้อย บาทได้เลยทันทีสองกระสอบค่ะ ได้เลยทันทีเก้าสิบโล ได้เลยทันทีสองกระสอบค่ะ
คุ้มมาก
คุ้มมากคุ้มกว่านี้ไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะ
มีที่นี่ที่เดียวมีที่บริษัทบัคของเราที่นี่ที่เดียวค่ะ
ค่ะ หลากหลาย คุ้มเราว่าคุ้มแล้วหนึ่งแถมหนึ่งลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบเรื่องแบรนด์ยี่ห้อนะคะ อาจได้ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าชอบกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเมื่อกี้เราไปพร้อมกันเลย Adidas กับ
ไนกี้
Nike นะคะ
ใช่ค่ะ Uniqlo Adidas Nike
ค่ะ
Forever Twenty-One จี
ค่ะ
ยู นะลูกค้าจ๋าแบรนด์จะเยอะๆนิดหนึ่งนะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
Forever นะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นนะลดแล้วนะลดเหลือประมาณการนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ยี่สิบกว่าบาทลูกค้าจ๋าขายตัวละแปดสิบตัวละร้อยตัวละสองร้อยยังได้อันไหนที่เป็นแบรนด์นะลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาได้อันที่เป็นขาจ้ำนะลูกค้าจ๋าก็เอาไปทำราคาเพิ่มมูลค่าสินค้าได้เลยนะคะ
ได้ ได้ จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับกางเกงสเวตเตอร์ของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นขาจ้ำบางตัวไม่จ้ำนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้าแต่ละกระสอบเราไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะแบรนด์เยอะหรือแบรนด์น้อย หรือจะขาจ้ำเยอะขาจ้ำน้อยนะคะ ลูกค้าจ๋าอันนี้ขึ้นอยู่ที่แต่ละกระสอบ แต่ถ้าลูกค้าสนใจกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าก็สามารถ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ ซี เอฟ เข้ามา
พี่แอบไปเตะกล้องทำไม
ขอขอโทษนะคะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ไม่ลูกค้าบอกว่าบัคเกิดแผ่นดินไหวหรือเปล่า อยู่ๆกล้องสะเทือนนะ ล่าสุดพี่แอลเตะกล้องแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า
ล่าสุดเริ่มลนแล้ว
เริ่มหล่น
เริ่มลนแล้วหนึ่งเริ่มรัวแล้วหนึ่งนะคะเรื่องโทนสีค่ะนางค่ะ
ค่ะใกล้แล้วค่ะพี่แอล มีมาทุกโทนสีลูกค้าจ๋ามีคละมาให้ทุกโทนสีเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าโทนสีสุภาพมีมาบางตัวเป็นลายค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นลายการ์ตูนลายสกรีนนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นลวดลายอื่นๆนะคะ ก็มีคละมาให้นะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราประมาณการค่ะลูกค้าจะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตทัวร์รายการนะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดกางเกงสเวตเตอร์เป็นงานรวมนะลูกค้าจ๋าได้ทั้งงานญี่ปุ่นและงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าห้าสิบสี่ บาทจ้า วันที่สามที่สดใสหรือจะเป็นเดือนตุลานะลูกค้าจ๋าบริษัทบัคใจดีขออนุญาตคืนกำไรนะลูกค้าจ๋าให้พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัค หกพันห้าร้อย บาทเราว่าโกงเอาไปเลยโปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ จ่ายยอด หกพันห้าร้อย บาทได้เลยทันทีสองกระสอบค่ะ ได้เลยทันทีเก้าสิบกิโล โปรหนึ่งแถมหนึ่งสิบรายการโปรเดือนตุลาเยอะๆจ้า
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก สอง ช่องทางนะคะ เป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ